สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงนานะครับ ที่ใช้เทนเดอร์นะครับเทนเดอร์ สารหมักตอฟาง
ครับ
อันนี้หมักกี่วันครับพี่เนี่ย
ได้10 วันแล้วเนี่ยแต่หมัก
10 วัน
5 วันก็ตีเละเลย
โอ้พอหมัก5 วันนี้เราก็ตีเนี่ยเละเลย แล้วมันเปื่อยเรียบร้อยเลย
ครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าดีไหมพี่
ดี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 
ตามความคิดเราว่า โอ้นะ
แต่ได้
ใช้ได้เลย มั่นใจว่าได้ผลดี
มั่นใจมั่นใจ
เทนเดอร์นะ พี่ฉีดยังไงครับอัตราส่วน
ผม ใช้ใส่กะลอน
แกลลอน
ผสมกับน้ำแล้วก็หยด
เหรอ
เอารถย่ำฟางให้จมน้ำแล้วก็หยดไปเลย
อ๋อย่ำฟางจมน้ำแล้วก็หยดไปตามนั้นเลย
ตามลูกจิ้มเลยตามที่ลูกทับ
หลังจากนั้นมาก็5 วันใช่ไหม
ครับ
แล้วมาทำอะไรไถ
เอารถมาปั่น
ปั่นฟางเหรอ
ครับปั่นตีเละตีดิน
อ๋อ ครับครับจ้างเขาปั่นว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วมันเขาว่าไงเจ้าของไอ้คนที่นั่นเขาบอก
ตอนตีฟางบอก ไปตีที่อื่นฟางจะไม่จมไม่เละแต่อันนี้เละ
ฟางอ๋อฟางจะไม่เละ
ครับ
แต่นี่เละดี
เละ
โอ้แสดงว่าได้ผล
ครับ
แค่5 วันเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> มั่นใจเลยว่ามันได้ผลจริงโอ้ไอคนที่มาตีนี่มันรู้เลย
ใช่ ไม่รู้
โอ้ของเขาบอกว่าไปตีที่อื่นเนี่ยมันยากเลย
ฟางไม่จมไม่เละ
ฟางไม่โอ้แต่ของเราเละเลย
เละเละ
โอ้โหใช้ได้เนาะเทนเดอร์เราเนาะ
ครับ
ครับครับอันนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าที่ไหนครับเนี่ย
คลองหลวง
คลองหลวง
คลอง 7คลองหลวง
คล องเจ็ดฝั่งคลองหลวงเนาะ
ครับ
อ๋อนี่เรามาที่ท้องนาเลยครับ <laughs> ของแท้เลย พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อต่วนชื่อเล่นชื่อต่วน
พี่ต่วนพี่ได้ดูคลิปดูอะไรสื่อตรงไหนครับ
ทางโทรศัพท์
โทรศัพท์ดูคลิปลุงเขียว
ครับ
เจอลุงเขียวอยู่ในโทรศัพท์ ก็เลยโทรสั่งเลย
ครับ
โอ้มั่นใจเลยว่าได้ผล
ครับ
เลยมาลองดู
ครับ
ปรากฏว่าประทับใจจริง
จริง
อันนี้ยืนยันไม่ใช่หน้าม้านะของ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ชาวนาตัวจริงนะครับไม่ได้จะ
<laughs> ชาวนา 100%
ชาวนา100%นะครับเนี่ยครับโอเคขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะไปถ่ายกลับหน้ากล้อง โอ้เนี่ยครับ เราสังเกตตรงไหนอะพี่ว่ามันดี
ฟางมันเปื่อยไว
ฟางมันเปื่อย
ครับ
โอ้ครับ ฟางนี่ก็เละมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
ครับ
ใช่ใช่ใช่โอ้
แล้วเราทำนาติดถนนเผาฟางมันก็อันตรายอยู่แล้ว
โอ้ครับ
เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้เผาอยู่แล้ว
น่าเขาห้ามอยู่แล้วตอนนี้ผิดกฎหมาย <laughs>
เออ แล้ว ฟันขึ้นถนนรถชนกันเราไม่คุ้ม
<laughs> เขาจะมาโทษเราอีก
ใช่
<laughs> โอ้นั่นเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเลยใส่เลยเนี่ยครับ หมักฟางเลย อันนี้เขาเรียกว่าแยกสี่แยกอะไรพี่
สี่แยกวัดใจ
<laughs> สี่แยกวัดใจ โอ้ ปะทางนู้นไปคลองหลวง
ครับ
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
หนองเสือ
ไปหนองเสือ
ครับ
โอ้ โอ้เขาว่าหนองเสือเนี่ยปลูกผักเยอะมากเลย
ครับครับ
ผักส่งตลาดไทยตลาดสีเมืองเพียบเลย
ได้
หนองเสือเนี่ยเป็นแหล่งเลยเนาะ
ครับ
ทั้งผักทั้งนาว่างั้นเถอะ
อ่า
โอ้ครับครับ เนี่ยครับหมักฟางอันนี้จะหมักไปกี่วันแล้วพี่
ถ้ารวมตอนนี้ก็10 วันแล้ว
10 วันแล้ว โอ้นี่
กลางเดือนนี้ก็จะหวาน
จะเริ่มหวานแล้ว
ครับ
รู้สึกว่ามันเน่ามันอืดขึ้นมาเลย
ได้
<laughs> โอ้นี่ครับเห็นผลชัดเจนครับพี่น้องครับ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งวันนี้มาถึงทุ่งนาเลย นะครับมาสัมภาษณ์เลยว่าผู้ที่ใช้เทนเดอร์แล้วได้ผลดีจริงโอเคครับไปขอบคุณมากครับพี่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ